สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะวันนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดทั้งหมด มันก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ มันอาจจะมีบางโค้ดที่ผมยังไม่รู้นะ โค้ดบางโค้ดผมก็อาจจะไม่รู้นะครับ แต่โค้ดทั้งหมดที่ผมจะเอามาแจกในวันนี้นะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่แปดโค้ดนะครับ วันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่าผมรีบไปทำอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โค้ดแรกเลยนะครับ เลื่อนลงมานะ แล้วก็จะเจอคำว่าโค้ด โค้ดแรกนะครับ ก็ง่ายมากนะ แค่พิมพ์เท่ากับนะครับ หาก่อนเท่ากับแล้วก็ตัว D นะครับ อันนี้ก็จะได้อยู่ห้าโกนะครับ โค้ดต่อไปก็คือเท่ากับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว P นะครับ อันนี้ก็จะได้อีกห้าโก โค้ดต่อไปก็จะเป็น H I นะครับ หรือว่า High นะ โค้ดต่อไปคือ Squad Army นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะ Squad Army เดี๋ยวมันขึ้นอีโมจิอะไรก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะได้บล็อกน้ำแข็งยี่สิบสองนะครับ ประมาณนี้เลย โค้ดต่อไปนะครับ เป็นโค้ดที่ห้าเนาะ ชิลลิ่ง ชิลลิ่ง อะไรสักอย่าง อันนี้อ่านยากมากนะครับ P H I เจ็ดศูนย์เก้านะครับ แล้วก็วรรค บิวตัวเล็ก นี้วรรค H E R E นะครับ H E R E อ๋อ คนนี้ก็จะได้พลุอยู่หนึ่งอันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วู้สวยนะ พลุสวยมากนะครับ มาดูโค้ดต่อไปเลย โค้ดต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับ ตาม เออพิมพ์ตามผมเลยนะครับ U Y นะครับ F ตัวใหญ่นะครับ F ตัวใหญ่ ใครไม่ทันหรือว่ายังไงก็กอคลิปดูเลยนะครับ กอคลิป บางครั้งผมก็รีบไปหน่อยนะ อันนี้ก็จะได้ลูกโป่งอยู่สิบอันนะครับ ได้พลุอีกห้าอัน ประตูมิติอีกหนึ่งอันนะครับ ประตูมิติอันนี้ดีมากนะ โอ้เป็นพลุที่สวยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นคนที่เจ็ดนะครับ ก็เป็น เอ่อ เดี๋ยวพิมพ์ตามเลยนะ U I K I G ประมาณนี้ เออทำไมมันเป็นเท่ากับบ่อยจัง ช่องผมเต็มจอหรือเปล่านะครับ ผมทุกคนก็ดูให้ผมหน่อยนะ ถ้ามันไม่เต็มจอก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเล่นในเสี่ยวมี่นะ มันก็อาจจะไม่เต็มจอนะครับ โค้ดนี้ก็ได้พลุอันนี้มาอีกห้าอันนะครับ ประตูมิติอีกหนึ่งอันนะครับ ประตูมิติอันนี้ดีมากนะ เนี่ยมันมันก็จะวาร์ปนะครับ ว่าแจ๋วนะ โค้ดต่อไปเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ พิมพ์ตามมาเลย B อะ Big Bing B อะ Big Food <laughs> อะไรสักอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นเลขศูนย์นะครับ ไม่ใช่ตัว O นะ N T แล้วก็กดไปเลย โค้ดนี้จะได้ลูกโป่งอยู่สิบอันนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกเค้กนะ อันนี้เอาไว้ทำบั๊กได้นะครับ บล็อกอีออนยี่สิบห้านะครับ เป็นบล็อกเรืองแสงนะครับ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะบ๊ายบายนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ